ย้อนกลับไปศึกษาสรีสรีรวิทยาและกายวิภาคบางคนรู้จักกล้ามเนื้อในตัวมากกว่าผมอีก นี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะคนที่ผมรู้จักจริงๆนะที่อยู่ในวงการวิ่งด้วยแล้วบางคนก็ไม่ได้วิ่งเก่งด้วยนะครับแต่ศึกษาเรียนรู้เยอะมากนะครับเพราะว่าไอ้ความรู้เนี่ยแหละมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราวิ่งดีขึ้น forward lean forward lean forward ไปแล้ว ง่ายไหมครับครับเมื่อกี้มองเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่ามันเป็นยังไงฮะ แถวนึงได้กี่คนเนี่ย สิบนะ เก้าคนสิบคนก็แปด หนึ่งสองแค่ควบคุมร่างกายให้อยู่ใน posture ที่ถูกต้องเท่านั้นโอเคนะครับเริ่มครับเดิน ดีแล้วไม่รู้ตัว เออโอเค โอเคฮะถึงกรวยแดงก็พอครับโอเคครับ เดินเดินต่อไปฮะเพราะแถวหลังจะได้ไล่ไปได้มันคือ follow through ไม่มีเจตนาที่จะต้องไปทำ butt kick เลย และตัว butt kick เนี่ยอันนี้กล้ามเนื้อน่องหดสั้นเข้าใช่ไหมครับ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะหดสั้นเข้ามันควรจะเป็นอะไรก่อน เหยียดแล้วหดเลย เหยียดแล้ววางปุ๊บหดเลย ตรงนี้มันส่งผลต่อการ contact time แล้วคุณจะวิ่งเร็วขึ้นโดยที่คุณใช้แรงน้อยลง เพราะความถูกต้องมันบอกขึ้นสบายแล้วตัวก็ relax ด้วยนะครับ ตัวเนี่ย control แต่ relax โอเคแจ๋วเลยลากส้นเท้าไปหน้าเลยฮะลากส้นเท้าไปหน้าแล้ววางอ่าลากลากส้นเท้าไปหน้าแล้วถ่ายน้ำหนักตัวไปวางบน ไปแล้วครับยาวขึ้นฝับไปแล้ว แล้วก็จะเริ่มยาวขึ้นเห็นไหมฮะต่อไปครับให้เดินแบบส้นเท้าข้ามหน้าแข้ง ปลายเท้ายังกระดกอยู่เหมือนเดิมนะ เนี่ย bounding บ้านเราเรียกแกงการู ไม่ต้องเร็วมากทำสบายสบาย เห็นไหมฮะถ้าคุณทำถูกต้องแล้วคุณกระดกปลายเท้าไว้ เวลาเท้าตกพื้นเป็นไงครับ มันเหมือนคุณสูบลูกบาสไว้แล้วลูกบาสมันแข็งๆมันต้อง stiff มากเพื่อให้เกิดแรง rebound จากพื้นแล้วทำให้ ground contact time สั้นลง นะครับดูข้างหน้า ให้ปลายเท้ากระดกไว้ในอากาศนะ ดูหน้าด้วยนะครับ ปลายเท้าปลายเท้าจบตกแล้วปลายเท้าตกแล้วปลายเท้าจะตก เออแล้วจิ้มแล้วจิ้มแล้ว เออโอเค เหมือนเหมือนแท่งเหล็กแท่งหนึ่งอย่าปลายเท้าอย่าจิ้มพื้นปลายเท้าล็อกไว้ปลายเท้ากระดกไว้ ตึงตึงเยี่ยมมากเยี่ยมมากอย่าเตะตัวตัวนิ่งๆครับปลายเท้าจิ้มแล้วเห็นไหมฮะ นี่เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยโอเคพอพอ เห็นไหมเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลา drill จริงๆอ่ะมันจะไม่ลง flat foot มากนักมันจะลงส่วนใหญ่แล้วมันจะลงที่ mid foot นะครับมันจะลงที่ mid foot แต่เวลาเราวิ่งจริงอ่ะตำแหน่งเนี้ยมันจะไม่ลงมันต้องไปลงที่ flat foot ยังมีผิดอยู่เยอะเลยมา มาครับมาครับมาครับ แขนแกว่งครับ มาครับ อืมแจ๋วเลย แจ๋วเลยทิ้งแขนลงมาอีกนิดนะอ่านั่นแหละครับนั่นแหละครับโอเคมาครับมาครับ มาครับ ปลายเท้าจะจิ้มครับกระดกปลายเท้าขึ้นอ่า เออเนี่ย low skip low skip low skip แล้วแทงเข่าไปหน้าเพิ่มขึ้น แทงเข่าไปหน้าเพิ่มขึ้น แทงเข่ายาวขึ้นแทงเข่ายาว เห็นไหมฮะเพราะว่าแทงเข่ายาวขึ้นอะไรเกิดขึ้นครับให้เคลื่อนไปหน้ามากขึ้น ไปหน้ามากขึ้นอย่าขึ้นข้างบน อย่าขึ้นข้างบน
ตั้งฉากตั้งฉากแข้งตั้งฉากขึ้นไหม อ่าแล้วส่งเท้าไปให้ไกลนะ ยกเข่าขึ้นมาหน่อยครับพี่ ยกเข่าขึ้นมาหน่อย
โอเคครับหยุดครับ
จะชนกันใช่ไหม
เออแจ๋วแจ๋วแจ๋วดีขึ้นเยอะเลยเห็นไหมเริ่มเคลื่อนไปหน้าเริ่มเคลื่อนไปหน้าดีมาก แจ๋วเลยครับแจ๋วเลยไปหน้าไปหน้าเพราะนั้น lean forward ไม่มีการงอ ของสะโพก การ lean กับการ bend ต่างกัน bend คือการหักการงอเนี่ย bend เห็นไหมเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหม เรางออยู่แค่ข้างเดียวขายข้างหนึ่งให้เป็นไม้ท่อนหนึ่ง ทำวางไม่เนี่ยอย่างงอดิเตะไปดิเตะไปเลยเอออย่างนั้นเตะไปนั่นแหละ ยกวาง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  นี่แข็งฮะยกขึ้นยกขึ้นไม่ยกต้องยกขึ้นก่อนครับยกขึ้นแล้ววางยกขึ้นแล้ววางเงี้ยครับ อ่ายกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อนอย่าเตะอย่าเตะยกขึ้นยกอ่าระวางระวางนั่นแหละครับยกขึ้นระวางอย่าเตะนะเตะครับ ยกขึ้นยกขึ้นครับ อ่านั่นแหละครับใช่ ยกขึ้นระวางเยี่ยม ยกขึ้นระวางเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยปลายเท้าอย่าจิ้มครับเนี่ยปลายเท้าน้องจิ้มนะครับ โอเคครับลองดูครับลองดูครับจะได้ไม่เสียเวลามาครับมาครับมาเลยครับเขียวไปแดงแดงไปน้ำเงินครับ มาครับเชิญครับ Anchoring relax relax ปลายเท้าอย่าจิ้มครับยก ตัว lean forward ดีครับแล้วยกสูงขึ้นยกสูงขึ้น อ่า จากนี้จากนี้ knee drive knee drive สูงขึ้นเปลี่ยนไปเป็นท่าวิ่งเลยครับเปลี่ยนไปเป็นการวิ่งเลย อ่าแล้วเปลี่ยนข้าง หนักเลยหนึ่งสองสามฮึบ โอเค โอเคพอครับ พอ ไหนใครทำได้ยกมือ ไหนใครทำได้ข้างเดียวยกมือ ข้างเดียว แล้วตกลงอ่ะ
ใช้หัวไหล่เป็นแกนในการหมุนข้อต่อหัวไหล่
อันนี้ท่าที่หนึ่ง dumbbell arm swing แรงไหมครับ
ทำต่อเนื่องครับไปแล้วกลับครับไปแล้วอย่า
ส่วนท่าที่สองครับ ท่าที่สองเดี๋ยวให้เรานอนราบไปกับพื้นอย่างนี้เลย ท่านี้เรียกว่าชื่อท่าว่า dead fish นะครับทำอย่างไรดูนะฮะ ก้มหน้าไว้นะครับ ให้ขนานกับกระดูกสันหลัง
ตามองพื้น
ตามองพื้นไว้นะครับ ขาซ้ายขาขวายกขึ้นแขนซ้ายยกขึ้นครับ เอาแค่นี้ก่อนนะ จากนั้นสลับกันครับ แขนขวายก ขาซ้ายยก ทำช้าๆก่อน ใช่ครับทำสลับกันไปครับ เมื่อเราจับจังหวะได้แล้วให้เพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆครับ จากนั้นกระดอนตัวขึ้นหรือถีบพื้นนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนครับดูก่อนเดี๋ยวดูสองทำก่อนนะ ขึ้นปุ๊บ ย่อลงแค่นิดเดียวนะครับ ลงสู่พื้นแล้วก็รีบกระดอนขึ้นเลย
ลงน้ำหนักลงที่ก้นนะครับน้ำหนักลงที่ก้นอย่าลงที่เข่า ลงที่เข่าหย่อนก้นลงหย่อนก้นลงหย่อนก้นลงหย่อน
หย่อนสะโพกเหมือนนั่งเก้าอี้ไปข้างหลังเลยนะฮะ
หย่อนโพกนะ เข่าอย่าให้เลยปลายเท้า
ใช่ จากนั้นลงพื้นด้วย ด้วย flat foot ครับ
แต่ชุด
ลงพื้นด้วย flat foot Mountain Climber Twist ครับ เอาเข่าขวามาแตะที่ศอกขวาเอ่อศอกซ้ายนะครับ ในลักษณะนี้ สลับสลับกันไปครับ
อย่าสั่นอย่าอย่าสั่นอย่าสั่น
ลำตัว <laughs> จากนั้นวิ่งเลยครับ เริ่มวิ่งเลยเอา ให้เร็วเลยครับ แตะให้ถึงศอกเลย แตะให้ถึงศอกเลยศอกแตะให้ถึงศอก ตั้งตัวลักษณะนี้นะครับ เอามือไว้ที่หลังศีรษะ จากนั้น เอาศอกขวาไปแตะเข่าซ้าย แล้วเหยียดขาออกไปลักษณะนี้นะครับ ดูก่อน
หลายคนแข็งแรงมากนะสองตัวนะ ทำดีเองอีก
เอาแค่นี้พอจากนั้นกระโดดสลับขา อันนี้ท่าที่เจ็ด
สลับให้เร็วอย่าจอดอย่าจอดสลับให้เร็ว hamstring คุณต้องหย่อน เข้าใจใช่ไหมครับ เดี๋ยวครับผมยกขึ้นปุ๊บเนี่ยก้นผมแข็งแต่ hamstring เป็นไงฮะ แล้วคุณลองทำดูดิ ว่าคุณ hamstring แข็งหรือคุณ hamstring หย่อน ถ้าคุณทำ ham แล้วทำแล้ว hamstring แข็งก้นนิ่มแสดงว่าคุณกำลังทำ hamstring bridge คุณไม่ได้ทำ glute bridge การโฟกัสกล้ามเนื้อที่เป็นเรื่องอะไรก้นแข็ง hamstring นิ่มไหม ก้นนะฮะ ก้นแข็ง ผู้หญิงผู้ชาย เนี่ย เบอร์พีทุกคนรู้อาจารย์เมย์บรรยายไปหมดแล้ว
ยืนแค่นี้พอนะฮะ ไม่ต้องกระโดดไม่ต้องกระโดดนะครับ ผมจะให้กำลังใจคน
เตรียม เริ่ม
คนนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วคนไหนทำ
ยืนครับไม่ต้องกระโดดครับ
เดี๋ยวเสร็จแล้วไปเราไปสัมภาษณ์นะครับ
ยืนลงเลย กลับมาให้ไวครับ กลับมายืนให้ไว
ทำต่อเนื่องครับไม่จอดไม่จอดต่อเนื่อง เปลี่ยน ต่อไปเป็นเซตที่สองครับ